มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับช่วงกิ๊กดวงจูดูดวงดีสนับสนุนโดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์ครับวันนี้ครับของรางวัลของเราเราจะมอบให้กับโครงการลมหนาวอุ่นไอรักของมูลนิธิกระจกครับเขาจะเอาเสื้อหนาวผ้าห่มแบบถุงมือหมวกไหมพรมอะไรไปให้กับผู้ที่ประสบภัยหนาวอยู่
ดีเลยช่วงนี้เพราะว่าปีนี้หนาวมากกว่าทุกปีด้วยเพราะน้ำมากเหลือเกิน
ใช่ครับน้ำมากจะหนาวมากครับ
และสำหรับวันนี้นะครับกติกาของเราก็เช่นเคยนะครับมีแผ่นป้ายอยู่16แผ่นป้ายครับเป็นรูปกิ๊กอยู่8แผ่นป้ายและรูปดูอยู่8แผ่นป้ายนะครับให้ดาราเลือกคนละ1แผ่นป้ายนะฮะเจอดูรับของรางวัลไปมูลค่า 5,000 บาทเจอกิ๊กอดเพราะกิ๊กดวงจู ไม่อยากจะพูดนะไปแรกครับน้องสันครับอันไหนดีครับ
น้องสัน เนเจอร์กิฟต์ครับ
กาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับขอให้เป็นดูนะครับ โอ้ แม่ดวงสูครับแบบนี้ยังไม่ได้นะใบที่สองครับ
อันน่าครับ
อันน่าอันไหนดีครับอันไหนดี
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ขอให้เป็นดูครับอันนี้เป็น ดูครับ 5,000แรกมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทอ้าวใบที่3คุณตาครับเชิญใบที่3อันไหนดี
เอายามา
อันไหนดีครับ
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าเป็น Kik ครับ แหมวันนี้เปิด3ใบยังอยู่ที่ 5,000 อยู่เลยนะฮะ
Kik ดู Kik ต่อไปต้องดูแล้วล่ะ
น้องเบเบ้อันไหนดีครับไปที่4ครับอันไหนดี อันไหนดี
เอาธนาชาติค่ะ ธนาคารธนาชาติ
ธนาคารธนาชาติ
ธนาคารธนาชาติธนาคารธนาชาติขอให้เป็นดูครับอันนี้เป็น
ต้องสลับด้วยอันต่อไปดูนะ
ยังอยู่ที่ 5,000 บาทอยู่นะครับเอาใบสุดท้ายคุณเจี๊ยบครับอันไหนดีครับอันไหนดี
แอทแทกอีซี่
แอทแทกอีซี่
ดูแน่
เป็น
เอ๊ะทำไม
ทำไมดวงช่วงหลังๆนี่มันไม่ค่อยดี
หลังๆมันมาป้ายเดียว2 สัปดาห์
นั่นน่ะสินะรับของรางวัลมูลค่าทั้งสิ้นนะครับ 5,000 บาท
ดูเฉลยกันก่อน
นี่เทมคอนโดมิเนียมจาก AP ครับอันนี้เป็นเนี่ยดูเยอะแยะเลยนะฮะอันนี้ครับทางด้านนี้กิฟฟรีนครับกิฟฟรีนเป็นดูอีก
โอ้อยู่ตรงนู้นไม่เลือกกัน
นะฮะ ศูนย์บริการรถยนต์บีควิกครับอันนี้เป็น Kik นี่ JBP ครับสี JBP เป็น Kik อีก Panasonic Evolta ครับ Panasonic Evolta เป็นดูนะครับแฮนดี้แคมครับแฮนดี้แคมเป็น
ดู
ดูครับแว่น Beautiful ครับแว่น Beautiful เป็น Kik ครับ
โอ้ Kik เจ็ดละ
กระทรวงพลังงานครับในด้านนี้เป็นดูครับ7-Eleven
ดู
ดูทางด้านนี้ก่อนนะ
เหลือโคลาน
อันนี้นะชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินครับชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินเป็นดูครับและสุดท้ายโรซ่าเป็น
เป็น Kik
Kik ครับโอเคครบนะ
ครบถ้วนคนละ8
เอาละครับสรุปตรงนี้นะครับของรางวัลที่มูลนิธิกระจกนะครับได้ไปมูลค่า 5,000 บา โอ้ได้เสื้อหนาวไปประทังความหนาวกันระดับหนึ่งนะฮะ
ครับก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการของเราทั้ง5ท่านนะครับ
คนแรกนะครับน้องซันพิชยดลนะฮะน้องฮันน่านะครับน้องตั๊กนะครับน้องเบเบ้และน้องเจี๊ยบครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้ามาดูความสนุกสนานและก็สิ่งที่เราจะทดลองให้ท่านหายสงสัยรวมทั้งละครที่สนุกมากๆของเรายังรออยู่
มารอดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกนะฮะกับรายการของเรานะครับ กิ๊กดู๋ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าดีไม่ดีก็ต้องไม่ดีบอกว่าใช่ไม่ใช่ก็ต้องไม่ใช่ห้ามความไม่ดีสิ่งพวกเรามาโชว์ไอ้พวกแย่แย่เราต้องทำใจถ้าไหนเขาทำดีก็ต้องเสริมกันไปเราต้องให้กำลังใจที่คุณทำดีจริง
กิ๊กดู๋
โย่ กิ๊กดู๋